สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาด บ้านนางัวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ได้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ตลาดบ้านนางัวเปิดทุกเช้าวัน อาทิตย์พี่น้อง ได้สิมาซื้อมาขายกันมาแต่เช้า อย่ามาสายถ้ามาสายบ่มีงัวมีควายเด้อพี่น้อง ตลาดบ้านนางัวเปิดทุกเช้าวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายหาสิพาไปเลาะ สอบถามเบิ่งราคาว่ามื้อเช้ามื้อนี้เพิ่นซื้อขายกันแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ราคามันเป็นแบบใดซาโลเลตัวนี้งามๆพี่น้องแต่บ่รู้ว่าของไผ เดี๋ยวยายหาสิพาไปถามเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายฝนก็สิตกเพราะฝนพี่น้อง สายแล้วเด้อนี่แต่ว่าบ่เห็นตะเว็นดอกพี่น้อง มันครึ้ม ครึ้มฝนสิตก เจ้าของจักไปทางใด เดี๋ยวพากัน รอชมบรรยากาศพี่น้อง
ไปขายพวกเนื้อมา นี่โอ
ควายแม่ลูก
เอาอยู่บ่
เท่าใดละห้อยควันนี่
ครับห้อง11,500ครับ
ห้อง11,500
มันจะไปห้องเขา
11,500ว่าซั่นพี่น้อง <laughs>
อันกล้วยแค่ครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อได้นิดเดียวครับ
ราคานี่ต่อรองได้นิดเดียวว่าซั่นพี่น้อง
ถ้าอยู่ไกล อันค่าน้ำมันเพิ่มอยู่ครับหน่อยนึง
แม่นบ่คันแม่นอยู่ไกลเนาะ ขอค่าน้ำมันเพิ่มเด้อพี่น้องคันอยู่ไกลนี่ก็ คุยกันพี่น้องคุยกัน ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
064ครับ
064
939
939
4713ครับผม
4713สนใจโทรหาหอยขวัญเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกลูกโต ลูกโตแม่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อลูกโตแม่เด้ ลูกโตแม่ราคาพอฟังเด้อพี่น้อง เอาสนใจโทรหาในหอยเลยจ้า บรรยากาศต่อรองราคาพี่น้อง ห้องเท่าใดก็ เด้อพี่น้อง หัวผู้เท่าใดเท่าใดตัวนี้
ว่าจะได้13 500
13,500นี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้13,500 13,500ว่าซั่นพี่น้องตัวผู้สูงอยู่ประมาณ120 26 27นี่แหละเนาะสิอยู่ประมาณนี้เนาะความสูงเพิ่น
เม็ดเศร้าเม็ดเศร้า
เมตรเศร้า
อีนี้หัววัดบ่เสียนี่ แม่นวัด
พี่น้องความสูงเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ ต่อรองได้บ่จ้า ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไว้ราคานี่ต่อรองได้ว่าซั่น ขอเบอร์ติดต่อแน่จ้า เบอร์ติดต่อ
087ครับ
087
218
218
6052ครับ
6052สนใจโทรหาห้อย
มาร้านมานอนครับ
ห้อยล้านวานอนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจให้โทรหาในห้อยได้เลยจ้า
เล่เล่เล่เลย
อายุเล่ไผข่อยว่า ไอ้แท้เล่ห้อยวนพี่น้อง
เหลือบักเล่นี่ล่ะ
เหลือเล่ตัวเดียวว่าสั่นละว่าเอามาหลายๆเหลือเล่ตัวเดียว <laughs> เปิดเท่าไดห้อยวนนี่
15,500
15,500พี่น้องนี่ตัวผู้
อ้วนตันดี
งามอ้วนตัน
ดากอ้วนเลยก็ได้ซื้อ
ดากเต็มพี่น้องสูงเท่าไดห้อยวนนี่
ร้อยจักร้อยเท่าใด
120 120ฮอดบ่120ปลายๆเนาะ ฮอดอยู่ได้ข่อยว่า
ร้อยละสักเจ็ด ประมาณนี้ล่ะเนาะ
เนาะ120บวกพุ่นล่ะข่อยว่านี่ บวกอยู่ดอกบวกอยู่บวกอยู่ เพิ่นบ่ได้วัดพี่น้องแต่ว่าเฮาวัดด้วยสายตา
เที่ยงนี่เดี๋ยว
เดี๋ยว <laughs> เราไปหาตลับมีดก่อนพี่น้อง นี่ ราคาเปิดเพิ่นเปิดไว้พอฟังอยู่ได้พี่น้อง คือสิต่อรองได้อยู่ดอกยายหัดว่า เดี๋ยวจังถามเราว่าต่อรองได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ งามเด้ ถ่ายเบิ่งอัน แต่เอาไปเลี้ยงไปคุ้นอยู่
นี่เฮ้ย เฮ็ดหยังมันบาดนี้เฮ็ดหยังมันกล้วยคือบ่ได้ทำไปเฮ็ดมันหยัง
งามเด้อพี่น้องเด้อ ซาโลเล่พี่น้อง แล้วเอามาหลายตัวอยู่แล้วว่าเหลือตัวเดียวว่าซั่น มาตลาดนางัว น่ะแม่นความยายหัด120บวกนะวะ
แต่เศร้ากลัว
เออ ราคานี่ต่อรองได้แม่นบ่
ต่อได้อยู่
นั่นราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อหอยวนว่าต่อรองได้อยู่จ้า
085
085
643
643
5887
5887สนใจโทรหาหอยวนได้เลยจ้าราคาเปิดไว้15,000เท่าไหร่ก็
5,500
5,500พี่น้องราคานี่ต่อรองได้ว่าสั่นหอยวนเพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็โทรหาหอยวนเด้อพี่น้องเด้อ สโลเลงามอ้วนพี่น้องไปแต่เอาเขาคุณไปเลี้ยง
16,500 16,500จะเสีย
แต่ต่อรองราคาพี่น้อง
แต่ปัญหาอยู่บ่พี่ 8,600หมดแล้วเราขายนี่ บ่ฮอดดอก เห็นอยู่แล้วใจ พ่อจังไหนนี่ บ่ฮอดบ่ฮอด
เจ้าเดียวกันก็ซื้อมันกับผม
นี่แล้วซื้อตัวนี้กับตัวนั้นนะ นี่แล้วซื้อตัวนั้นกับตัวนั้น บ่ฮอดบ่ฮอด ได้เห็นแล้ว บ่เชื่อแล้ว
นี่เขานี่ก็ได้เนี่ยเขาก็ซื้อมานี่เขานี่น่ะ
บรรยากาศต่อรองราคาพี่น้องเห็นงัวเขามาใหม่ๆจะสิหุ่มพึบเลยๆพี่น้องในห้วย
อย่ามารอดตอน
เพิ่นห้องกันเท่าใดล่ะนี่ ฮะ เพิ่นห้องกันเท่าใดล่ะนี่
ห้อง13
13
ให้หมื่นกับร้อย
หมื่นกับร้อย ห้อง13เขาให้หมื่นกับร้อยว่าซั่น สโลเลพี่ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นต่อรองราคาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จะยังต่อรองราคากันอยู่
มาพี่เฮา มาพี่
คนควักเอา
สิย่างไปฟังมันก่อน โอ้ยย่างแน่ได้ยินแน่ ว่าคนสิไปซื้อร้านความ โอ้ยข่อยให้11เจ้าให้9,000หมดเลยดิ ฮะ
อ๋อพี่น้องบรรยากาศซื้อขาย บรรยากาศซื้อขายอยู่ในตลาดนางัวเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็เป็นตะตกแห้งขนาดได้พี่น้องพุ่นนะ ตกมานี่3-4มื้อเลย ท่านได้เศร้าตกอยู่ เมืองของบ่าวหนัดพี่น้อง เท่าใดล่ะนัด เปิดเท่าใดนี่คือซื้อแล้ว
ขายล่ะครับ
ขาย <laughs> ขายแล้วว่าสันพี่น้อง โอ้ ซ้ำนี่เท่าใดล่ะนัด เท่าใด
ซ้ำนี่หมื่นจักหน่อย
หมื่นจักหน่อยว่าสันพี่น้องซ้ำนี่หมื่นจักหน่อยเพิ่นว่า เว้าหน่อยๆเด้ในห้อยก็ได้
เรียบนี่ล่ะครับ
พอได้เล่ม
บ้านกับย่าขายแพงหลายเด้อเห็นบ่
<laughs> ตัวบักไงแล้วว่าหมื่นหน่อยๆพะนะ ต่อรองพี่น้องแต่ตัวนี้ค่ากันอยู่100 ต่อรองราคากันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ ผมมีเพิ่นนี่ ตัวนี้ล่ะสิขาย9,500
<laughs>
9,500 ตัวนี้มันคือสิเว้าแฮง
ตัวนี้เท่าใดก่อน
ไปนะ
ตัวนี้เพิ่นห้องเท่าใดก่อน
ตัวนี้เพิ่น ว่าเอาแม่10,000 เอาไป10,000เดียว เอาไว้ก่อนให้ไปเลี้ยงมันอ้วนก่อนเนี่ยจังเอา
เออ
เท่าไหร่สิ11 2,500เอิ้นน่ะ
ไป12,500พี่น้อง
ต่อแล้วเดี๋ยว2,000
เออเพิ่นกำลังต่อกัน
ต่อแล้วต่อขึ้นได้บ้าง
เพิ่นห้อง13ที่แรกเพิ่นห้อง13แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นฆ่ากันอยู่เท่าใด
ล่าให้ขายบ่ได้พูดของข่อยปล่อยกินแล้วมันใจให้ง่วงบ่ได้ขาย
ตัวไหนไง
เดี๋ยวเด้อ
ตัวย่างญี่ปุ่นเท่าไหร่น่ะ
300หมื่นกับ300
ตัวนั้น
แม่นบักขาวน่ะมองขาย
ก็ปัญหาบ่ได้บ่
9,500ลูกบ่ซื้อ9,500แม่ก็หักหัวน่ะ มันไปซื้อน้ำกัน
9,700
9,700ก็ได้เงิน200เอา100ไป คือบ้านต่อกันนั่นบักย่างนี่คันบ่ได้ขายก็เจ็ดชื่อคันได้ขายตอนนั้นก็สิบ่ซื้อได้ตัวนี้เพราะว่าบ่มีผู้2,000
บรรยากาศซื้อขายได้อพี่น้องเด้อ
9,700ตัวไง
มันยังต่อรองกันอยู่พี่น้อง พ่อซื้ออยู่ พ่อซื้ออยู่ ปุ่นตัวมันยางรออยู่พุ่น แต่ตัวนี้เพิ่นยังต่อรองราคากันอยู่
แล้วบ่ได้บ่ได้เอาลูกล้วนผมมาโคร้อย
ไปได้งัวเจ้าน่ะ
ไปรอด
เราให้เท่าใดหำ เราให้เท่าใด
แล้วก็
เราให้เท่าใดนะ เราให้เท่าใด
เอา18
98
ให้เรารถเสีย
โอ้
นี่ขึ้นฟ้าไปตั้งไกล
เอามาพี่เอามาพี่
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยในวันฝนตก
ไปยังไงมา
9,800พี่น้อง เริ่มสิโตพี่น้องตลาดก็กำลังสิไหว ตัวนี้ใหญ่ท่านเพิ่นก็ขายแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นเปิดไปหมื่นกว่าบาทนี่ก็ได้ 12,500เพิ่นเปิดไว้แต่ว่าเพิ่นขายแล้วล่ะพี่น้อง ตัวนี้ขายแล้วเหลือตัวนี้ดิเหลือตัวนี้เดี๋ยวสิถามเบิ่งราคา น้ำอัน ใหญ่ท่านให้ฟังพี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นสิ เปิดเท่าใด ท่านตัวนี้เปิดเท่าไหร่บาทนี่
เฮ้ย 2,000 อะไร
ซื้อละ 12,000แหละ
ครับ
นี่พี่น้องซื้อละ 12,000 แล้วว่าซั่น เพิ่นซื้อ 12,000 เป็นซาโลเล่เด้อพี่น้อง เพิ่นซื้อ 12,000 แล้ว ถ้าได้กำไรเพิ่นก็ขายพี่น้อง ยายท่านบ่ยาก ถ้ามีกำไรยายท่านขายเลย ถ้ามีกำไรขายเลยเนาะพ่อเนาะ มีกำไรขาย
ขายเลยเด้
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
086
086
084
084 9002 สนใจโทรหาพ่อท่านเด้อพี่น้องเด้อ ซาโลเล่หน่อยพี่น้อง งามๆ เลยนี่ เพิ่นซื้อแล้ว 12,000 ว่าซั่น แล้วว่า ถ้ามีกำไรเราขายพี่น้อง เราขาย พ่อใหญ่ท่านเราบ่ยาก ถ้าให้กำไรแล้วเราขายโลดนี่ตัวนี้
สองตัวพอ
โอ้ พี่น้องของห้องไว้ 5,500 บ่พ่อนี่ 5,500 ว่าซั่นพี่น้อง ห้องไว้ 5,500 ของพ่อใหญ่พุทธ ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อพุทธ
ได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ห้องฮอด 1,500 แล้วบ่
5,500 ว่าซั่น
ไปหา
ราคาเปิดไว้ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองได้อยู่ เปิดไว้ 5,500 แล้วว่า เออ คักอยู่เด้อพี่น้อง
ไว้ซื้อ 13
มันอ้วนมันตันดี แต่เอาไปเลี้ยงอยู่
ตะพุดมองขายจังหวัด เอา 3,000 เลยบ่
ผมว่าสี่อยู่เด้อพ่อ
บ่แม่นดอก
4,000
งัว
เอายายพุทธขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
จื่อบ่ได้
จื่อบ่ โอ้ย เออ เพิ่นว่าสนใจโทรหาห้อยวนโลดเด้อ แต่ว่างัวตัวนี้เป็นงัวพ่อพุทธ นี่
งัวเพิ่นนั่นล่ะ
ให้โทรหาพ่อวนได้พี่น้อง
ตัวนี้ 4,000 อยู่ที่เฮ็ดจังได๋ โอ้ พวกแม่ก็ซื้อ 120,000
เพิ่นว่าเบอร์โทรให้โทรติดต่อห้อยวนว่าซั่น เพราะว่าเราจื่อเบอร์โทรบ่ได้
เนี่ย สิ้นก็ไปเฮ็ดอยู่ โอ้ย มันธรรมดาเด้
ว่ากัน
ม่วนดีที่ว่า